ก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อชาวแฟนเกม Samkok Tactics M นะครับก็เป็นตัวเกมใหม่ที่ได้ทำการเปิดจากค่ายเกม PlayPark นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ได้ลองเล่นกันเมื่อช่วงเวลาเที่ยงที่ผ่านมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับและหลายๆคนก็มีคำถามภายในใจแน่นอนว่าพี่ช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมควรหาตัวละครอะไรดีในเกมนี้เนี่ยมันมีตัวละครเยอะมากๆมี tier list อะไรแนะนำกับเราได้บ้างนะครับซึ่งใน part นี้ครับผมก็จะมาแนะนำ tier list ตัวละครภายในเกมสามก๊กเทคติกนะครับว่าตัวละครในเกมเนี่ยมีตัวละครอะไรกันบ้าง แล้วก็ตัวละครอะไรที่น่าเอามาจับจองกันบ้าง ต้องบอกก่อนว่าเกมสามก๊กเนี่ยมันเป็นเกม tactic ที่ผสม RPG เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครในเกมอ่ะบอกเลยว่ายิ่งมีหลาย ๆ ตัวยิ่งดีมันจะมีผลต่อการบวกของค่าพลังของตัวละครนะครับมันมีการเชื่อมความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นคือมันค่อนข้างเยอะมากๆแต่ใน part นี้เราจะขอพูดเกี่ยวกับตัวละครเริ่มต้นก่อนละกันก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าชื่นชอบฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนท่านใดนะฮะที่กำลังมาหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านจะใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับก่อนที่เราจะนำ tier list ขึ้นมานะครับต้องบอกก่อนว่าตัวละครใน tier list เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกดูได้ว่าตัวละครที่เพื่อนสุ่มมาเนี่ยมีตัวละครอะไรของเพื่อนเนี่ยติด tier list กันบ้างในส่วนนี้ครับมันเป็นแค่ข้อมูลในการอ้างอิงเข้ามาเฉยๆนะเพราะในความเป็นจริงแล้วเวลาเล่นเกม Samkok Tactics เนี่ยเราต้องมีตัวละครที่มันเยอะๆเว้ยยิ่งมีตัวละครเยอะเนี่ยจะมีผลในการเพิ่มพลังของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าความสัมพันธ์การปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆแล้วก็การปลดล็อกเงื่อนไขอื่นๆที่จะช่วยบวกของค่าพลังและถ้าได้ตัวละครซ้ำครับคุณจะสามารถปลดดาวตัวละครเพิ่มดาวจากระดับ SR ให้เป็นระดับ UR ได้เช่นเดียวกันเนาะซึ่งใน part นี้ครับผมจะขอพูดในส่วนที่เป็นส่วนสำคัญแล้วกันว่าการวางกลยุทธ์และก็การหาตัวละครที่จะเอามาใส่ในตำแหน่งเนี่ยควรมีตัวละครอะไรกันบ้างและก็สามารถวางตัวละครได้สูงสุดกี่ตัวโอเคอันดับแรกครับเกม Samkok Tactics เนี่ยมันจะเป็นการที่เราสามารถนำตัวละครมาวางไว้ในกระดานเพื่อเลือกการโจมตีการโจมตีก็จะแบ่งออกเป็นหลากหลายแบบครับก็คือแท้งแนวหน้าตัวดาบแนวหน้าธนู support แล้วก็ตัวล้วงนะครับอันนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด5ขุนพลในตัวเกมนอกเหนือจากนั้นครับก็จะเป็นกองกำลังที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถหยิบมาวางไม่ว่าจะเป็นกองกำลังอาวุธสั้นนะครับนี่เป็นอาวุธสั้นอันนี้กองกำลังม้านะครับหรือว่าทหารม้าแล้วก็พลธนูที่จะเป็นโจมตีระยะไกลซึ่งในการบวกของค่าพลังเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถอัพได้ว่าเพิ่มความแรงของสายโจมตีระยะไกลเพิ่มความถึกของสายแนวหน้าอันนี้คือสามารถเลือกอัพได้ระบบมันจุกจิกเยอะมากโอเคเมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องมีตำแหน่งอะไรนะครับให้เรากลับไปที่ทัพหลักของเรานะครับทัพหลักเราสามารถวางได้สูงสุดอยู่ที่5ตัวละครนี่คือทัพหลักนะครับแต่ยังไม่ได้รวมในส่วนของทัพรองฝั่งซ้ายทัพรองฝั่งขวาทัพรองนู่นนี่นั่นซึ่งทัพรองครับเพื่อนๆสามารถวางตัวละครซ้ำได้เลยโดยที่ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยจะทำการ sync level กับ sync อุปกรณ์จากตัวละครหลักที่ตรงตามเงื่อนไขเช่นถ้าทัพหลักผมจูล่งเป็น สายล้วงใช่ไหมผมก็ต้องเอาทัพรองที่มีความสามารถในการล้วงเช่นเดียวกันในการเอามาวางตำแหน่งเดียวกันในทัพรองเพื่อที่สามารถใช้ของเดียวกันกับจูด้งแล้วก็ได้เลเวลจากจูด้งไปเลยนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ในส่วนของการวางตัวละครอ่ะแล้วบทบาทสำคัญของตัวละครภายในเกมเนี่ยเราควรเอาตัวละครประเภทอะไรกันบ้างล่ะมีสถานะอะไรที่เราควรรู้ไหมอันดับแรกครับในเกมเนี่ยมันมีสถานะเข้ามาเกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นสถานะเลือดไหลสถานะในการเอามาพาดไฟช็อต stun ใบหรือแม้กระทั่งสถานะอื่นๆที่เกี่ยวกับประเภทของการ debuff นะครับมันมีเยอะมากๆซึ่งในช่วงแรกนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องพบเจอได้คือการสุ่มแบบการันตีมีให้เราทั้งหมด3ตัวซึ่งใน3ตัวนั้นครับเพื่อนๆจะสามารถ reroll ได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยแต่ก็ต้องมาลองเลือกนะว่าคุณจะเอาตัวใดนะครับถ้าได้ตัวละครที่เพื่อนๆต้องการแล้วเพื่อนๆสามารถเลือกตัวละครตัวนั้นเลยซึ่ง3ตัวนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยครับตัวแรกก็คือเตียวซี่ตัวนี้จะเป็นตัวแท้งที่มีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับนะครับลดความเร็วศัตรูทั้งหมดที่มาโจมตีเรานะครับก็จะตามสถานะของเขานะครับก็คือ 25% แล้วก็ลดความเร็วโจมตี 15% นั่นเองอันนี้คือความสามารถของเตียวซีตัวเลือกที่1นะครับเป็นประเภทของแนวหน้าเนาะตัวเลือกที่2นะครับนั่นก็คือเตียนอุยนะครับเตียนอุยจะมีความสามารถในการเปลี่ยนเลือดที่เราเสียไปครับเป็น damage อยู่ที่ 7.5% ใส่ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับก็เป็นสาย damage นะครับก็ไม่ใช่แทงนะตัวนี้ก็เป็น damage ถามว่าติด tier ไหมก็ติด tier นะครับเป็น tier S อันนี้คือที่เขาจัดนะครับตามตารางที่ผมขึ้นก็แล้วแต่ความต้องการนะแต่ส่วนตัวแล้วผมว่ามันมีตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่านี้นะครับและตัวสุดท้ายนะครับไทซูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับประเภทธนูความสามารถนั่นก็คือการเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับพันธมิตรนะครับแต่ว่าแนวทัพของเราเนี่ยทั้งสองเพิ่มขึ้น 20% ต่อเนื่อง 20 วินาทีซึ่งมันจะเป็น turn เริ่มต้นจะทำให้เพิ่มในส่วนของความเร็วโจมตีนะครับของคุณพลนะฮะใครมันโจมตีได้ไวซึ่งเนี่ยจะเป็น3ตัวละครเริ่มต้นในบรรดา3ตัวละครที่ผมเชียร์ที่สุดนะครับน่าจะเป็นเตียวซีที่สถานะ debuff ค่อนข้างเยอะเวลาต้องไปปะทะกับตัวแนวหน้าของฝั่งศัตรูเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยลดความเร็วลด damage แล้วก็ทำให้ฝ่ายได้โจมตีช้าขึ้นอะไรหลายๆอย่างผมว่าตัวนี้เหมาะที่สุดในบรรดา3ตัวที่น่าเลือกนะอันนี้ก็คือ step แรกที่เพื่อนต้องเจอนะครับเพื่อนเลือกตัวละครทั้งหมด3ตัวละครไปแล้วนะครับผ่าน phase นั้นไปแล้วมันจะเข้าสู่ phase ต่อมาครับนั่นคือกำเนิดวีรบุรุษในส่วนของการกำเนิดวีรบุรุษเนี่ยจะประกอบด้วยตัวละครระดับ SR ทั้งหมดตามที่เพื่อนเห็นตามนี้แต่จะมีตัวที่นอกเหนือจากนี้นะครับเช่นเตียวเซี่ยว ลิโป้นะครับกวนอู้หรือว่าตัวละครอื่นๆซึ่งตัวละครเหล่านั้นครับจะเป็นตัวละครที่ได้จากการเติมเงินสะสมซื้อ pass ซื้อบัตรรายเดือนหรือว่าเติมต่างๆที่นอกเหนือจากการสุ่มนะครับต้องเข้าใจในส่วนนี้เนาะใครที่เป็นสายเติมคุณจะได้รับสิทธิ์ในการรับตัวเหล่านั้นซึ่งตัวเหล่านั้นครับผมยกให้เป็นตัวระดับ the best เลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เก่งแล้วก็โกงในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดกลับมาในส่วนเหล่าตัวละครที่เรามีกันหน่อยละกันนะครับทุกคนยังจำในช่วงต้นที่ผมพูดถึงได้ไหมว่าในเกมมันมีสถานะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าการวาง formation ของแต่ละตัวละครมันจะมีผลต่อการโจมตีถ้าเป็นตัวโจมตีไกลการโจมตีจะอยู่ระยะไกลในการโจมตีใส่ศัตรูเนาะตัวที่เหมาะในการหามาแรกๆเลยแล้วไม่ควรพลาดนะครับผมขอแนะนำเป็นจูโล่งจูโล่งจัดว่าเป็นตัวละครที่อยู่ใน tier S ไม่ว่าใครจัดก็ตามครับเพราะว่าความสามารถของจูโล่งเนี่ยคือการเข้าไปล้วงเว้ย คือเข้าไปล้วงตำแหน่งหลังเว้ยไปล้วง support ไปล้วงโจมตีระยะไกลอ่ะซึ่งมันดีมากๆครับ กว่าที่ตัวทัพหลักเขาจะกลับมาช่วยเราคือเขาต้องเคลียร์แนวหน้าของเขาก่อนนะครับจึงจะกลับมาช่วยแนวหลังได้ครับจูโล่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเข้าไปตัดเลือดได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วก็อาจจะมีโอกาสในการปิด kill ตัวนั้นไปได้เลยนะครับถ้าใครที่ อัพจูโล่งเต็มนะครับตัวล้วงสำคัญมากตัวล้วงไม่จำเป็นต้องเป็นจูโล่งเสมอไปนะครับตัวระดับ SR หรือว่า SR ตัวอื่นที่มีความสามารถในการล้วงก็สามารถนำมาใส่ตำแหน่งในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับตำแหน่งต่อมาที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับเมื่อมีตัวล้วงแล้วนะครับตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือตัวประเภทการล้างสถานะหรือว่าล้าง debuff ซึ่งในส่วนนี้ครับไม่จำเป็นต้องเจาะจงเป็นตัวละครระดับ SR เสมอไปนะครับ SR ที่มีความสามารถในการล้าง debuff ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเช่นตัวละครตัวนี้ที่เป็นระดับ SR ขอพูดในส่วนนี้ก่อนนะคือตัวละครนี้มันมีโอกาส 40% ครับที่จะสลายอ่อนแอให้กับขุนพลฝ่ายตนเองในระยะการรักษาครับอ่อนแอก็จะเป็นพวกสถานะ debuff 1ชนิดสามารถล้างออกไปได้เลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆตัวอื่นที่เป็นระดับ SR ถ้ามีความสามารถใน เดียวแบบนี้ก็สามารถหามาใส่ร่วมทีมได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เมื่อเรารู้ตัวล้วงแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็เป็นตัวประเภทของ โจมตีระยะไกลหน่อยละกันนะครับโจมตีระยะไกลผมยกให้อ้วนเซี่ยวนะครับอ้วนเซี่ยวเป็นตัวละครที่มีความเร็วนะครับคือจะทำการปลุกใจขุนพลฝ่ายตนเอง2ตนนะครับทำให้ความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้น 23% ต่อเนื่อง 8 วินาทีนะครับแล้วก็เป็นตัวที่อาศัยโจมตีระยะไกลเป็นหลักนะครับจะทำให้การโจมตีของเขาเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบมากๆกว่าที่เราจะเข้ามาล้วงหรือเข้ามาเคลียร์เขาเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะตัวนี้จัดว่า เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครอ้วนเซียวนั่นเอง ตัวละครตัวต่อมานะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือกำหลิง ตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครประเภทของการล้วงก็จริงครับแต่ความสามารถที่น่าสนใจคือเราควรหาตัวละครที่มีความสามารถในการจ่ายสถานะไม่ว่าจะเป็นจ่ายด้วยของตัวเองหรือว่าจ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมก็ตามครับซึ่งตัวละครนี้ครับมันมีสถานะที่น่าสนใจคือสถานะไร้กำลังครับที่จะทำให้อัตราการคุ้มกัน damage ของผู้ถือครองนะครับลดลง 30% เพิ่มอัตรา damage เพิ่ม damage ลดลง 30% ต่อเนื่อง 15 วินาทีนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆในตัวเกมแบบมันมีสถานะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหาตัวละครที่ไม่มีการจ่ายสถานะแบบนี้มาเกี่ยวข้องก็จะดีเมื่อแบบเหมือนสถานะบางอันนะครับที่ศัตรูเวลาติดสถานะนี้แล้วจะทำให้การโจมตีของศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะโจมตีพลาดเป้าอยู่ที่ 50% ก็มีเหมือนกันนะครับก็จัดว่าเป็นสถานะที่ค่อนข้างปั่นประสาทมากๆสำหรับเกม SamkokTactics นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล่าตัวละครที่ผมมาแนะนำ tier list นะครับเพื่อนๆสามารถดู tier list แบบนี้อ้างอิงไปได้ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ผมอธิบายในส่วนของข้อมูลต่างๆครับ เพื่อนๆสามารถนำข้อมูลในส่วนนี้ครับไปทำการปรับใช้แล้วก็ adapt จัดทีมของเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันเนาะจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกม Samkok Tactics เนี่ยดึงง่ายมากขึ้นนั่นเองสำหรับ part นี้ครับคงเป็นเพียงเท่านี้ฮะผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วย ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปเจอกันใน part ต่อไป ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ